ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้เราก็ได้ไป พูดคุยกับประชาชนนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่ดอนคังนะครับ แล้วก็ได้มีการซักถามถึงปัญหาต่างๆนะครับ ที่ประชาชนฝากไว้ถึงผู้กำกับให้ผู้กำกับได้ไปแก้ไขนะครับ ซึ่งผู้กำกับก็ได้รับไปแล้วนะครับ
ครับ
พร้อมที่กับจะไปแก้ไขดำเนินการให้กับประชาชนในพื้นที่นั้นนะครับ
ครับ ครับ
และตอนนี้เราก็มากันที่ จุดปล่อยแถวนะครับ นั่นคือมีการสนธิกำลังระหว่างเจ้าที่ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครอง แล้วก็เจ้าที่อาสาซึ่งเป็นประชาชนนะครับ ที่ทางผู้กำกับไปแสวงหาความร่วมมือจากประชาชนไว้นะครับ และตอนนี้ก็มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมที่จะมีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมนะครับ ตรงนี้มีการปล่อยแถวยังไงครับ
ครับก็เราจะนัดกำลังนะครับมารวมที่ จุดนี้เนื่องจากบริเวณสถานีตำรวจนั้นคับแคบโดยจะมีทั้งของฝ่ายปกครองก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายของ
ครับ
อาสาสมัครนะครับแล้วก็ของฝ่ายของท้องถิ่นก็ทางเทศบาลจัด
ครับ วันนี้ใครเป็นประธานในการปล่อยแถวไหม
เชิญท่านนายอำเภอมาครับท่านนายอำเภอดำเนินสะดวกนะครับท่านชนันวัฒน์จิตพิรมศรีครับ
อ๋อท่านนายอำเภอครับ ครับ สวัสดีครับท่าน ครับผม สวัสดีครับนะท่านนี้เป็น
ท่านปลัดประสูติครับท่านเป็นปลัดฝ่ายป้องกัน
ฝ่ายป้องกัน
ของอำเภอ
คือป้องกันแล้วครับปราบปรามใช่ไหมครับหรือว่าเป็นป้องกันเฉย
ครับ เป็นปลัดฝ่ายป้องกัน
ๆอ๋อครับผมครับท่านนายอำเภอครับวันนี้มีการสนธิกำลังนะครับ ระหว่างเจ้าที่ตำรวจและก็ฝ่ายปกครองในการปล่อยแถวระดมกวาดล้างนี่ไม่ทราบว่ามีการประสานกำลังสนธิกำลังกันอย่างนี้อย่างต่อเนื่องไหมครับ
ยังมีเป็นวงรอบนะฮะเราจะมีเป็นวงรอบทุกเดือน
ครับ ทุกเดือน
นะครับส่วนเมื่อไหร่นั้น ก็จะประสานกับทางผู้กำกับว่า
แล้วแต่ละครั้งที่มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างนี่ผลกลับมาเป็นไงบ้างครับ เป็นที่น่า
ก็
ยินดีหรือว่าไม่ได้ผลไล่เลย
ได้ผลครับเพราะว่า ปัญหาอาชญากรรมต่างๆทั้งในเรื่องของอาชญากรรมทั่วไป
ครับ
แล้วก็เรื่องยาเสพติดนี่จะ หมดไปครับเพราะว่าชุดนี้เขาจะเข้าไปในเรื่องของยาเสพติดด้วย
ครับก็จะเป็นเรื่องของปัญหาอาชญากรรมปัญหายาเสพติดนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางฝ่ายปกครองนะครับ โดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่วันนี้ก็จะมาร่วมปล่อยแถวระดมกวาดล้างด้วยตรงนี้ส่วนนี้หลังจากปล่อยแถวแล้วเขาจะไปทำอะไรครับ
บางส่วนนะฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านบางส่วนก็จะอยู่ที่ด่านตรวจที่ด้านนอกกับทางด้านกับทางตำรวจ
ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็จะมีรถ เข้าไปตามหมู่บ้านของตัวเอง
ครับ
นะครับเพื่อที่จะ ไปดูแลความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน
ครับ
ตำบลต่างๆนะครับ
ครับผมครับ ตรงนี้เรามีการแสวงหาความร่วมมือจากประชาชนยังไงบ้างครับ
อันนี้เรา ได้ มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเราถือว่า อำเภอดำเนินสะดวกนี่อำเภอท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ครับ
นะครับไม่มีอุปสรรคใดๆครับ
ครับผมครับวันนี้ก็คงจะมีผลการจับกุมอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราก็ไปดูการปล่อยแถวระดมกวาดล้างของท่านนายอำเภอและท่านผู้กำกับกันนะครับว่าท่านจะออกไปตั้งด่านแล้วก็ออกไปตรวจค้นระดมกวาดล้างจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราก็ไปติดตามชมกันเลยครับ ครับเมื่อสักครู่เราก็ดูการปล่อยแถวไปแล้วครับระหว่างเจ้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองนะครับ ซึ่งเป็นการสนธิกำลังกันนะครับในการออกไปป้องกันและก็ปราบปรามอาชญากรรมนะครับเดี๋ยวสักครู่เราก็จะติดตามทางเจ้าหน้าที่นะครับที่ถูกปล่อยแถวไปว่าเขาไปทำอะไรอยู่ที่ไหนกันนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ตามผมไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราดูการปล่อยแถวมาเรียบร้อยแล้วก็มายืนอยู่ตรงที่ว่า มีการตั้งด่านตรวจค้นหรือว่าด่านความมั่นคงนะครับนะตรงนี้ก็มีการตรวจค้นอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกับมีการตรวจเมาไม่ขับมั่งนะครับตรวจฉี่มั่งหากผู้ขับขี่มีฉี่สีม่วง หรือว่าเสพยามาแล้วก็มาขับขี่นะก็ต้องมีการเฝ้าระวังไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็ถามว่าการปล่อยแถวแล้วตำรวจไปไหน แล้วฝ่ายปกครองไปไหนก็มาอยู่ที่นี่หมดแล้วครับ แล้วก็บางส่วนก็ออกไปในพื้นที่แล้วก็ตามหมู่บ้านนะครับ ออกไปก็ไปตรวจตาความสงบเรียบร้อยอีกส่วนหนึ่งก็มีการมาตั้งด่าน ตรงนี้ก็จะมีเจ้าที่ตำรวจพร้อมด้วยฝ่ายปกครอง แล้วก็เจ้าหน้าที่อาสานะครับที่เป็นการแสวงหาความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกับประชาชนนะครับครับผู้กำกับครับตรงนี้ก็จะมีการตั้งด่านทุกวันไหมครับ
ครับก็ทุกวันนะเพราะตามวงรอบที่เรากำหนดคือสายตรวจที่เข้าเวรเนี่ยจะต้องตั้ง
ครับ
จุดตรวจอย่างน้อยผลัดละ1ครั้ง
ครับ
ครับ
นี่ผมชอบป้ายนี้มากเลยครับเนี่ยครับ <laughs> เนี่ย
ครับอ๋อนี่เป็นนโยบายของท่านผู้บังคับการครับท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์ผู้บัญศรีครับที่ป้องกันเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไปตั้งจุดตรวจแล้วไปเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ขับขี่รถนะครับ
ครับ ครับ
ท่านก็เลยให้ทำป้ายนี้ติดหากมีการเรียกรับผลประโยชน์ให้โทรแจ้งท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นได้เลยว่าการตั้งจุดตรวจของเราทุกครั้งจะไม่มีการไปเรียกรับผลประโยชน์อย่างหนึ่งอย่างใดจากผู้ขับขี่รถโดยเด็ดขาด
อ๋อ ครับผมครับเพราะว่าปกติทั่วไปผมไม่ค่อยได้เห็นป้ายแบบนี้นะครับเวลาตั้งด่านนะมาเจอที่นี่ก็รู้สึกแปลกตาดีครับหากพบเห็นเจ้าหน้าที่
ครับ ครับ
ทุจริตหรือประพฤติมิชอบไปแจ้งผู้บังคับบัญชานะครับไอ้ส่วนใหญ่เนี่ยการตั้งด่านเนี่ยบางทีเนี่ยก็จะมีการยัดเงินให้ตำรวจเงี้ย
ครับ ครับก็เนี่ยก่อนที่จะมาตั้งจุดตรวจเราได้มีการประชุมชี้แจง
ครับ
ให้ทราบว่าห้ามมีการไปเรียกรับผลประโยชน์หรือแม้แต่ไม่เรียกรับเขายัดให้ก็อย่าไปรับนะครับ
ครับ
เพราะมันจะทำให้เสียชื่อและเสียภาพลักษณ์ของเจ้าที่ตำรวจเรานะครับ
อ๋อครับครับ
ก็เลยตั้งป้ายให้เขาเห็นว่าถ้ามีการไปทุจริตการไปเรียกรับอย่างนั้นก็ถือว่าทุจริตนะครับเขาสามารถโทรแจ้งทางผู้บังคับการได้ทันที
ครับ ครับผมครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการตั้งด่านตรวจค้นครั้งนี้นะครับว่าตั้งด่านตรวจค้นครั้งนี้จะสามารถจับกุมอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับท่านผู้กำกับเป็นไงบ้างครับในการตั้งด่านวันนี้
ครับก็ได้รับความร่วมมือจากทางฝ่ายปกครองแล้วก็ทางอาสาสมัครด้วยดีก็บรรยากาศค่อนข้างจะคึกคักฮะเพราะว่าเฉพาะกำลังตำรวจเราคงมีไม่เพียงพอแต่เราได้กำลังของฝ่ายปกครองค่อนข้างมากก็เลยทำให้การตั้งจุดตรวจวันนี้ดูคึกคัก
ครับ ครับ นั่นก็ขึ้นอยู่กับการเป็นผู้นำนะครับของสถานีตำรวจ ภูธรดำเนินสะดวกนะครับที่มีผู้นำและ วิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับในการแสวงหาความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองก็ดีหรือฝ่ายประชาชนก็ดีนะครับก็จะได้ทั้งฝ่ายปกครองทั้งประชาชนเข้ามาร่วมในการทำงานนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าตรวจค้นระดมอะไรต่างๆก็จะมีการประสาน
ครับ ครับ
ให้ความประสานร่วมมือนะครับ
ครับ
และตรวจค้นครั้งนี้พบสิ่งผิดกฎหมายบ้างไหมครับ
ก็ สุ่มตรวจปัสสาวะไปแล้วมีการสุ่มวัดแอลกอฮอล์ก็ยังไม่พบผู้กระทำผิดครับ
ยังไม่พบผู้กระทำผิดนะครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับถ้าจะติดต่อเข้ามายังรายการของเราก็สามารถโทรมาได้ที่ 02 หรือจะส่งภาพคลิปถ่ายต่างๆเข้ามายังรายการเพื่อการร้องเรียนนะครับก็สามารถส่ง ที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนครับครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับเราก็จะ ยุตินะครับ หมดเวลาพอดีนะครับแล้วก็แต่ยังไม่จบนะครับผมก็ยังคงจะอยู่ที่ดำเนินสะดวกอยู่นะครับเพราะวันพรุ่งนี้นะครับผมจะไปลุยที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับในช่วงเช้ากับผู้กำกับอีกนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้โปรดติดตามนะครับผมจะไปลุยที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกครับสวัสดีครับ